เอ๋ซ่า ชวนแดก ชาแนล มาแล้วจ้า
ครับผม โอ้ยดูครับ อืม เจอครับผม สีขาวก็คือหอมครับผม โอ้แบบพลัดเลยครับผม ดู สีสัน น่ากินไหมครับผม โอ้ยืดครับผมยืดครับผม กราบสวัสดีครับผมเจอกันมาแล้วครับผมกับเอซ่าชวนแดกครับผม วันนี้มากับเมนูแล้วครับผมบะใจ หมูกระทะนะครับผมบะใจชาบูครับผมแต่จะเป็น กุ้งกระทะชีสครับผม น้ำจิ้มสามรสครับผม นี่ครับผมน้ำจิ้มสามรสครับผม แบบแซ่บๆเหมือนเดิมครับผม น้ำจิ้มน้ำปลาร้าเหมือนเดิมครับผม ครับผมช้อปปิ้งกับคือแบบ เมืองเมืองครับผมนี่ครับมีพริกแต้ครับผม นี่ครับพริกแต้ครับผมมะเขือเทศครับผมหอมหัวใหญ่แล้วก็ต้นหอมครับผมเพื่อโรยหน้าครับผม ก่อนอื่นก็มีนี่เห็นไหมครับผม ชีสครับผมนี่ชีสถุงใหญ่ๆเลยครับผม ชีสครับ หรือว่าขยับก็ได้ครับผมชีสชีสอันนี้ก็ ซอสพริกครับผมนี่ซอสพริกนะครับ นี่ก็ มาใกล้ๆครับผมหรือว่ามายองครับผมมายองเนตครับผม นี่ไล่มุกหน่อยครับผมแล้วก็นี่ครับเนยหวานครับผมขาดไม่ได้ครับเพื่อเพื่อติดกระทะครับผมสุดท้ายก็คือพระเอกของเราคือ กุ้งครับผมเต็มเต็มถาดเลยครับผมนี่ มาเอามาลุยกันเลยครับผมก่อนอื่น เอาเปิดหม้อกันครับผม เราทานเนยกันครับผม ขั้นตอนนี้จะจ้าหน่อยนะครับผม ทาเนยครับผม โอ้สุดยอดครับผม นี่ครับชีสครับผมเอาตัดก่อนเนาะ นี่ครับผม โอ้ชีสครับผม นี่ชีสเยิ้มๆเลยครับ ยอดสุดยอดครับผม เอามาเรียงกุ้งกันเลยครับผม ครับอัดเน้นๆครับผม โอ้โหดูกุ้งครับ มาดู ไม้กันนะครับผม นี่ครับ รอสักครู่ครับผม อืมหอมมากๆครับผม ตะเกียบครับผมมาแล้วครับผม อืม ชีสครับผม ใส่เนยนะครับผม อย่าลืมครับผม กระทะจะไหม้นะครับผม โอ้ ดูครับผมดูครับผมโอ้ ลองชิมกันครับผมโอ้ อืม โอ้ชีสครับผม ร้อยครับผม ใส่หอมครับผมอืม ใส่เครื่องนะครับที่เราซอยไว้นะครับผม ซอยไปแล้วครับผม มายองเนสครับผม ครับผม อืม โอ้ ว้าว ซอสพริกครับผม มา โอ้แบบพลัดเลยครับผม ดู สีสัน น่ากินไหมครับผม โอ้ เหมือนพิซซ่านะครับผมพิซซ่านะครับผม ยองกันนะครับผม นี่ ถ้วยเราครับผม นี่ก็คือครับ เสร็จแล้วครับผมนี่ก็คือหน้าตาครับผม อลังการมากๆครับผม ชีสกุ้งครับผม โอ้ เดี๋ยวก่อนนะครับผม ดูครับโอ้ อืมดูครับผม โอ้โหว้าวว้าว ชิมก่อนครับผม ชิมชีสกับ น้ำพริกครับผม อืม สุดยอดครับผม เดี๋ยวรอ เนยข้างบนนี่ ละลายก่อนนะครับผม ครับ เอฟ ซี ครับผมมากินกันเลยครับผมเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวผมขอปิด ไฟเบาๆก่อนนะครับผม นี่ ทำยังไงดีครับนี่ก่อนครับตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อน โอ้โห โอ้ยืดครับผมยืดครับผม อืม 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 ความเผ็ดนี่ได้เลยครับผม อืม ชีสครับผมชีสชีส สุดยอดแล้วครับผม อืม ดูครับผมอืม สามรสครับผม อืม เข้ากันครับผม อืม ครับผม ต้องเปิดไฟหน่อยครับผม เดี๋ยวชีสมันจะแข็งครับผมเอาน้ำออกก่อนนะครับผม น้ำกุ้งครับผมที่ล้างมาครับผม อืม เหมาะดีครับ เอฟ ซี ครับผม อืม อืม ต้องอย่างนี้ครับผม ถึงจะอร่อย อ่า โอ้โห โอ้โห อืม อืม น้องเด็กตัวครับผม มันต้องละลายครับผม แข็งเว้ยครับผมชีสนี้ครับ ดูครับความเหนียวครับโอ้โห อืม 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 ดูครับ มันเปิดระยะระยะครับผม โอ้โหมันร้อนครับผม ดูครับอืม อืม กินเปล่าๆแล้วครับ โอ้โห อืม อืมชีส ร้อนครับผม อ๋อหอมอืม อ่า ยอดครับผม อืม ซีฟู้ดก็แซ่บครับผม อืม มาครับผมดูครับความร้อนครับผม ดูชีสครับผมอุ้ย อืม อืม ร้อนอ๋อ อืม โอ้โห อืม โห อืม กินแบบเพียวๆครับผม อืม ยกมือสองนิ้วเลยครับผม ดูครับ โอ้โหเครื่องเทศ อืม ลงตัวนะครับผม ผมมายองเนสครับผมความเป็นซอสพริกกับ พริกขี้หนูสวนครับผม แบบส้มๆหวานๆคือหอมหัวใหญ่กับมะเขือเทศครับผม เหมาะเข้ากันครับผมด้วยความนัวครับผมนี่ครับผม สามรสน้ำปลาร้าครับผม อืม อืม อ่า อืม ดูครับอืมชีสครับผม อืม ร้อนครับผม อืม อืม กุ้งกับกุ้ง โอ้ย โอ้โหโอ้โห จุ่มเข้าไปครับผม จุ่มเข้าไปแล้ว ขึ้นมาครับผม อืม ดูครับอืมดูครับพี่ครับ จิ้มแสมรสครับผมน้ำปลาร้าสุดนัวๆครับผม อืม อ๋อหวาน อืม เจอลูกแตกเข้าไปครับผมพริกขี้หนูครับ สุดยอดครับผม อืม กุ้งนี่สดๆครับผมจากแมคโครครับผม นะครับอืมดูครับ โอ้โห อืม อืม อ่า อ่าฮอต อ่า อืม โอ้โหชีสชีส โอ้โห อืม กุ้งเน้นๆครับผม โอ้โห อืม เหมือนพิซซ่าเลยครับผมหน้ามันครับผม โคตรเหมาะครับผม อืม ความเผ็ดคือลูกโดดครับผม กินแต้มส่วนเอาครับผม พร้อมกับความแซ่บ ความนัวครับผม โอ้โห ฮ้อนดูครับบรรยากาศวันนี้ครับผมอบอ้าวครับผมจอเชียงใหม่ครับ โอ้ย อ๋อ อืม อืม หมดครับผม หมดแล้วครับกุ้ง ดูชีสครับผม โอ้ยเยอะมากๆครับผม อืม เหมาะครับผม ดู ความเหนียวของชีสครับผม โอ้ย สุดยอดครับผม ครับผม ช่วงท้ายนี้ผมขอขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตาม ซับสไครบ์ ผมนะครับผม เมนูมื้อนี้ครับผม กระทะกุ้งชีสครับผม แบบ โอ้โห เน้นๆครับผม แบบล้นๆเลยครับผม เสียดายกุ้งมันหมดแล้วครับผมเนาะ ครับผม มื้อนี้ ใหญ่ก็ดีครับผม ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก่อนอื่น ผมขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ แต่อย่าลืมกดซับสไครบ์ผมนะครับผม ผมบ่ฮู้จะอู้หยังครับผม ว่าผมอู้บ่ค่อยเป๋นนะครับผม แต่ยายขออยู่กั๋นนานๆนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมนะครับผม คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ